เราบอกไม่ได้ว่ามันคือเลขอะไรให้ทุกคนมองเอาเอง
จินตนาการที่ลูกเห็นเลขอะไร
นี่เห็นเนี่ยตรงเนี้ย วันนี้วันที่ 5 มีนาคมงวดต่อไปคือวันที่
16 มีนา
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วเราไปวัด ป่าของ
คลอง 11
11 มาและ เราได้เลขมาประมาณ 2-3 ชุด และหนึ่งในนั้นมีที่ถูก ด้วย ก็เลย เรามาถูกทางแล้วเทปแรกก็ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะไปวัดไหนตามไปดูกันไป ตอนนี้เรามากันที่วัด ปราสาท
ศาสตร์
อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ เห็นพี่กิฟเขาบอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนเหมือนกันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันก็เลยจะมาพาไป ขอ พรจากท่าน เราจะมาดูกัน
แม่ตะเคียนพันปี
แม่ตะเคียนพันปีเรา
เราไปดูกันเลย
จะมาดูกันว่า จะ
ได้เลขอะไร
ได้อะไรหรือเปล่า ขอให้ทุกคนตามมา ฟุบดารามี ป้าเขาจำได้ เหมือน มาหลายที่แล้วแสดงว่าที่นี่เด็ดจริงไม่งั้นพี่กิฟเราไม่มาหรอก
ถึงแล้วเราเดินไปดูก่อน
ดินได้หนึ่ง
9 กับ 5
พี่กิฟได้9กับ5พี่กิฟ เชิญ
ต้นนี้เป็นต้นตะเคียนพันปี
คราวที่แล้วเราก็ได้ถูไปแล้วทุกคนมองเห็นเลขหรือเปล่า เราบอกไม่ได้ว่ามันคือเลขอะไร แต่ ให้ทุกคนมองเอาเองวันนี้เราจะมาหาพื้นที่ว่างกันอีกแล้ว และถู
จินตนาการที่ลูกเห็นเลขอะไร แม่เห็นเลข 5ว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เนี่ย แม่เห็นเลข 5
เอาแล้วเมื่อกี้ก็ได้5
วิ่ง 5เลยวิ่ง 5
ลุยเข้าไป ต้องค่อยๆถูค่อยๆลูบ เลข4นี่เห็นเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อกี้พี่กิฟขูดตรงนี้ได้เลข5แล้วเมื่อกี้พี่กิฟถูๆแล้วดีมเห็นได้เลข4
แต่ถ้าเราเห็นเราจะเห็นเหมือนเลข9ไอ้ตรงที่ดีมเห็นเป็น4อ่ะ เออมันอาจจะแบบ แล้วแต่สายตาใครมอง เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเลขครบ6เลขแล้ว มีเลข1เลข9เลข5เลข
อืม
4ก็ลองไป คิดพิจารณาดูแล้วกันนะคะ เพราะว่า สายตาใครสายตามัน ความเชื่อใครความเชื่อมัน ดวงใครดวงมัน แล้วเรามาดูกันว่าวันที่ 16 มีนานี้
16
มันจะออกไหม พี่กิฟซื้อสัก ใบไหม
ไปดูกันไหม
ไปดูหวยกันดีกว่า เมื่อกี้เห็นมีป้าเขามานั่งขายกันด้วย เลขอะไรฮิตคะ เลขอะไร
บางคนบอกยังไม่ได้ฝันแต่ว่าบางคนเขาเห็นอะไรถูกใจเขาหยิบก่อนเลยจ้ะ แต่ว่าเขาก็ยังตามของแม่อยู่นะคะ ตามของแม่อยู่
ตามของแม่ก็คือถ้าได้ใครได้เลขอะไรก็มาซื้อ
ใช่ใช่เนี่ยมาก่อนได้ก่อนเสี่ยงโชคอันไหนก่อนได้ก่อน
อันนี้คือใบที่เราซื้อกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่า
วัน
งวดวันที่ 16 มีนานี้ จะถูกหรือเปล่า นี่ อ่ะให้ดูอีกที
ไป เมื่อกี้เราหาข้อมูลมา ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรี มีร้าน ที่แบบขึ้นอันดับต้นๆก็คือโกแบนอ่านว่าโกแบนไหมเดี๋ยวไปถามที่ร้านกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือโกแบนบางกลางนะคะตอนนี้ร้อนมากแล้วก็หิวมากด้วยก็เข้าไปกินกันเลยไป เมื่อกี้ตอนที่เรากำลังเปิดรายการพี่กิฟเดินเข้ามาก่อนแล้ว และก็ได้สั่งก่อนแล้วก็คือไม่รอกันเลยนะ ก็คือจะกินแล้วอ่ะเดี๋ยวให้พี่กิฟรีวิวก่อนว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็นเส้นเล็กหมูน้ำตก มันจะมีร้านนี้มันจะมี2ราคานะ มีชามเล็กกับชามใหญ่ แต่อันนี้ชามใหญ่พิเศษ30 อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ
ขอกินหน่อยได้ปะ
ชิมก่อน ไม่ได้อ่ะ ดูเส้นเล็กว่าที่นี่ จะเละ หรือ
เหนียวนุ่ม
จะเหนียว
แต่ดิมบอกได้เลยเหนียวนุ่ม
ให้ทาย
เหนียวนุ่ม เอาหัวไปมากัน
ชื่อหวยเรือ
ชื่อหวยเรืองสิ
อืม อืม
เหนียวอะ
เหนียวนุ่มค่ะ
เชื่อดีมสาวกเส้นเล็ก แค่มองปั๊ดเดียวก็รู้เลยว่าเหนียวนุ่มหรือว่าเละ
แล้วเรามาดูรีวิวการกินขนมถ้วยของน้อง เป็นไงบ้างคะ <laughs> ยักหน้าคืออะไรคะ อร่อย
ของดีมได้แล้วนะคะเป็นเส้นเล็ก หมูน้ำตกเหมือนกัน เพิ่งได้ เราจะมาชิมกันแบบ ไม่ใส่น้ำเครื่องปรุงก่อน นะ ว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้บอกโอเคใช้ได้ใช่ไหมมาดูลิ้นดิมบ้าง ได้จริง ถ้าเอาจริงๆก็คือไม่ต้องปรุงได้เลย
เออ
จริงอันนี้มันคือแบบไม่ต้องปรุงได้เลยแต่ส่วนตัวดิมเป็นคนชอบกินเผ็ดและเปรี้ยวมาก สิ่งที่คู่กันกับก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือกากหมูเจียว ถึงมันจะอ้วนแต่ว่ามันคือของคู่กันเราฉันขาดไม่ได้เราจะมาปรุงให้เพื่อนๆดูนะ และที่สำคัญที่ชอบมากร้านนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆของดีมจะบอกว่า ยี่ห้อเนี้ยอร่อยเพราะมัน ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วมันมีกลิ่นหอม แล้วก็รสชาติน้ำปลาที่กลมกล่อม ประมาณนี้นะเรามาชิมกันอีกที โอ้เส้นเหนียวเส้นเหนียว หยิบขึ้นมา คีบผักบุ้งหน่อย ใส่น้ำแล้วก็เต็มคำ เดี๋ยวมาลองชิมเนื้อหมู เนื้อหมูดีเป็นเนื้อหมูสดแบบ ไม่ได้ใส่แบบสารบอแรกแบบทำให้นิ่มๆอย่างเงี้ย ชอบแบบนี้มากกว่ามันจะสดๆนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเขาบอกเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าที่มีเด็ดๆก็คือหมูสะเต๊ะ เราสั่งมาแล้วชุดหนึ่ง ตากล้องอยากกิน มาแล้ว ตากล้องโปรดปรานนะคะอันนี้ คือเขาบอกว่า หมูสะเต๊ะของเขาก็เด็ดเหมือนกัน มาลองชิมกันดู หมุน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 จะได้ไม่หกหมุนหมุน ก็กินได้
แต่มาลองดิ
ให้พี่กิฟรีวิวบ้าง
โดยส่วนตัวแล้วอ่ะเคยกินร้านอื่นอร่อยกว่านี้
อร่อยแค่ไหนดูเอา เลียเลยลูกเลียเลยลูกเลียเลยโอ้โห
พอแล้ว พอพอพอ เลอะเลอะ
พวกเราก็ได้กินเสร็จเรียบร้อยกันแล้วเมื่อกี้ลงมติกันแล้วว่าเราจะให้คะแนนร้านนี้8 คะแนน ก็คืออร่อย กินได้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเส้นเล็กเยี่ยม ก็คือร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวโกแบนบางกลางสาขาบางบัวทองก็อยู่จังหวัดนนทบุรีใครจะมาก็ search Google Map มาได้เลย ถือว่าอร่อยแนะนำรีวิวค่ะรีวิว พี่กิฟว่าดี
ดีค่ะ อร่อย
อร่อยแต่ว่าร้อน ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยหน้าร้อนแล้วเราก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
แต่ไม่เป็นไรความชอบทำให้เราทำได้ทุกอย่างฮะ
<laughs>
โอเค ตามนั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปเลยบาย